สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 18 ธันวาคม 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น EP ที่ 2 แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคือเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงเย็นวันนี้ ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งทีมของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางสาริกาดงนิวคาสเซิล ทีมเยือนบุกมารวบคมไปก่อน หลังได้ประตูออกนำเร็วจากจอนโจเชลวี ซึ่งเป็นอดีตนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลเอง แต่สุดท้ายทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ก็ยิงคืนรวดเดียว 3 ประตู จากผลงานของดีโอโก้ โชตา โมฮัมเหม็ดซาร่า และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ นั่นทำให้ในตอนนี้ทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ทำแต้มไล่จี้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาเหลือเพียงแค่คะแนนเดียวตามเดิม เรียกได้ว่าสถานการณ์การลุ้นแชมป์เป็นไปอย่างเข้มข้น ล่าสุดโชต้าที่เป็นผู้ทำประตูตามตีเสมอให้กับทีมได้สำเร็จ ก็ได้ออกมายอมรับเลยว่าเกมกับนิวคาสเซิลที่ผ่านมานั้น ถือเป็นบททดสอบที่หินพอตัว พร้อมกล่าวยกย่องหัวจิตหัวใจของเพื่อนร่วมทีมว่าผ่านมันมาได้อย่างยอดเยี่ยม เกมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานั้น มันเป็นเกมที่ยากอย่างยิ่งเลยนะ โชต้ากล่าว นั่นเป็นเพราะว่าเราเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อน 1-0 และเป็นการเสียประตูตั้งแต่ต้นเกมอีกด้วย ดังนั้นเมื่อเราสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาและคว้าชัยชนะได้แบบนี้ ผมมองว่ามันได้แสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่ยอดเยี่ยมของทีมเราเลยนะ และนั่นคือสิ่งที่เราต้องการสำหรับอนาคต มันเป็นเกมที่ยากมากๆ เพราะนิวคาสเซิลต้องการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของพวกเขา และเราเองก็รู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว โชคร้ายสำหรับเราที่พวกเขายิงประตูได้ตั้งแต่การยิงครั้งแรก นั่นเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายสำหรับเราจริงๆ อย่างไรก็ตามผมก็มีความสุขที่เราสามารถกลับมาได้ เรายิงได้ 3 ประตู และเราน่าจะยิงได้มากกว่านั้นอีกด้วย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการคว้า 3 คะแนนมาครองได้ เมื่อฟังความคิดเห็นจากนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวของอีกหนึ่งคนที่พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาตามลำดับ เขาคนนั้นก็คืออเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลน มิดฟิลด์สารพัดประโยชน์ที่ในตอนนี้อยู่กับสโมสรมาเป็นปีที่ 5 แล้ว แต่ในช่วงก่อนหน้านี้เจ้าตัวมักจะเจออาการบาดเจ็บตามเล่นงานอยู่เสมอ นั่นทำให้เขาไม่สามารถลงเล่นได้อย่างต่อเนื่อง และส่งผลกระทบต่อผลงานของเขายามที่ได้รับโอกาสลงสนาม แต่ในฤดูกาลนี้ก็แทบจะเป็นซีซั่นแรกที่เขาไม่มีอาการบาดเจ็บหนักให้มากวนใจ ล่าสุดทางเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็ได้ออกมากล่าวยกย่องผลงานของแชมเบอร์เลน และบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเจ้าตัว นับตั้งแต่ที่ย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์เมื่อปี 2017 เลยทีเดียว นี่น่าจะเป็นฟอร์มที่โดดเด่นที่สุดของอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลน นับตั้งแต่ที่ผมอยู่ที่นี่มาเลยนะ คล็อปป์กล่าว ผมรู้ว่าเขาเองได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้เราเห็นมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง เราคงยังจำกันได้ถึงประตูที่สุดยอด ซึ่งเขายิงใส่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้หรืออะไรแบบนั้น มันยังมีอีกหลายประตูที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเขาทำให้กับทีมของเรา อย่างในปีที่แล้วในเกมกับเบิร์นลีย์ก็ด้วย อย่างไรก็ตามในตอนนี้เราได้เห็นคุณภาพใหม่ๆ ในเกมการเล่นของเขา เขาคอยช่วยดึงเกมของเราให้มีความใจเย็นขึ้นมาบ้าง ไม่ใช่แค่เน้นการวิ่งขึ้นหน้าไปกับบอลและยิงประตูเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้เขายังมีส่วนร่วมกับการเล่นในจังหวะอื่นๆของเราในสนาม นี่ถือเป็นก้าวย่างที่สำคัญสำหรับเขาเลยนะ ผมมีความสุขอย่างมากกับออกซ์ในตอนนี้ และผมก็หวังว่าเขาจะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ได้ต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกกันบ้าง ก่อนหน้านี้ทีมของเราตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะมากหน้าหลายตา ซึ่งก็รวมถึงราฟินญา สตาร์ดังของทางลีดส์ยูไนเต็ดและจารอดโบเวนศูนย์หน้าตัวเก่งของทางเวสต์แฮมด้วย อย่างไรก็ตามล่าสุด พอลโรบินสัน อดีตมือกาวทีมชาติอังกฤษของทางท็อตแนมฮอสเปอร์ ก็ได้ออกมาชี้ชัดเลยว่า ราฟินญาน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์มากกว่า ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้ว ราฟินญาน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าสำหรับทางลิเวอร์พูลนะ โรบินสันกล่าวให้สัมภาษณ์กับทางฟุตบอลอินไซเดอร์สำนักข่าวชื่อดัง เขาจะเข้ากันได้ในทันทีกับ3ประสานแนวรุกของลิเวอร์พูลเลยล่ะ หากพวกเขาเลือกจารอดโบเว่นสิ่งที่พวกเขาจะได้มากกว่าก็คือคุณภาพในการลงมาช่วยเหลือเกมรับ แต่แม้จะพูดอย่างนั้นผมก็ไม่ได้หมายความว่าราฟินญาเองจะไม่ลงมาช่วยเหลือทีมนะ เพียงแต่โบเว่นเหมาะสมกับระบบการเล่นของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของเดวิดมอยส์มากกว่า โบเว่นเองก็เป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ แต่สำหรับราฟินญาแล้วเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมากับทางลีดส์ยูไนเต็ดที่เอลแลนด์โรดเลย มันชัดเจนในตัวของมันเองอยู่แล้วว่าซาดิโอมาเน่และดิโอโก้โชตาต่างก็เป็นนักเตะระดับท็อป แต่ส่วนตัวแล้วผมไม่คิดว่าทางราฟินญานั้นจะอยู่ห่างจากระดับของพวกเขาเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงสำหรับดีลนี้เลยก็คือ มันจะไม่ใช่ดีลที่ง่ายๆ และลิเวอร์พูลจะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลเพื่อทำให้มันเกิดขึ้น ผมเชื่อว่ามันจะเป็นดีลที่แพงน่าดูเลยทีเดียว ไหนๆก็ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายของเราในอนาคตกันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ ย้อนกลับมาดูประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอดีตนักเตะเก่าของเรากันบ้างดีกว่า เขาคนนั้นก็คือจอร์จินิโอ ไวนาลดุม มิดฟิลด์ดัชแมนที่อำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังหมดสัญญากับสโมสรของเราไป อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ที่เขาย้ายไปอยู่กรุงปารีสแบบไร้ค่าตัว เขาก็ไม่ใช่นักเตะแกนหลักสำคัญที่ทีมจะขาดเสียไม่ได้อีกแล้ว และเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปรยถึงความไม่สบายใจ ถึงสถานการณ์ของตนเองที่เปแอสเชหลายต่อหลายครั้ง นั่นทำให้เกิดกระแสข่าวว่าเขาอาจจะย้ายกลับมาพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง โดยมีหลายสโมสรให้ความสนใจ ทั้งอาร์เซนอล นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ตลอดจนลิเวอร์พูลของเราก็ไม่วายติดร่างแหมีข่าวลือไปกับเขาด้วย ทว่าล่าสุดทางสตีฟแม็กมานามาน อดีตปีกชื่อดังของทีมเราก็ออกมาชี้เลยว่าสโมสรได้ก้าวข้ามผ่านชายที่ชื่อไวนาลดุมไปแล้ว จึงไม่ได้คิดจะคว้าตัวเขากลับมา และยิ่งไม่ต้องหาใครเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของเขาด้วย จอร์จินิโอ ไวนาลดุมย้ายออกจากสโมสรของเราไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และผู้คนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าลิเวอร์พูลจะต้องหาใครเข้ามาทดแทนเขา แม็กมานามานกล่าว อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงแล้วมันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ลิเวอร์พูลไม่ได้ต้องการใครเข้ามาแทนที่เขา แต่หากเราสามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปได้ และเยอร์เก้น คล็อปไปดึงนักเตะใหม่อย่างทางจูดเบลลิงแฮมเข้ามา นั่นก็ถือเป็นอีกเรื่อง จอร์แดน เฮนเดอร์สันกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพแล้ว เช่นเดียวกันกับในรายของทางเจมส์มิลเนอร์ ดังนั้นลิเวอร์พูลอาจจะไปคว้าตัวมิดฟิลด์ตัวใหม่เข้ามา แต่มันจะไม่มีความเกี่ยวข้องอันใดกับเรื่องของไวนาลดุม เพียงแต่ผู้คนชอบเอามามัดรวมเป็นเรื่องเดียวกัน เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงให้กับทีมของเราณเวลานี้กันบ้าง เขาคนนั้นก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาเด็กปั้นของสโมสรนั่นเอง หลังจากเจ้าตัวเพิ่งยิงไกลสุดสวย ช่วยทีมพลิกสถานการณ์กลับมาถล่มเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 3-1 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะเดียวกันเจ้าตัวก็เพิ่งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายนของพรีเมียร์ลีกมาแบบหมาดๆและนั่นก็ทำให้ทาง Sky Sports สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้เชิญเขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษ อย่างไรก็ตามหนึ่งในประเด็นที่กลายมาเป็นไวรัลในสื่อสังคมออนไลน์และโลกอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็วก็คือคำถามที่ยิงตรงมาถึงเขาเกี่ยวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างที่เราทราบกันดีว่าลิเวอร์พูลและยูไนเต็ดมีความเป็นอริกันมาอย่างยาวนาน และสำหรับอาร์โนที่มีความเป็นเลือดเดอะคอปอย่างเต็มตัว ก็ทำให้เขามีอารมณ์ร่วมค่อนข้างจะสูง นั่นทำให้เมื่อนักข่าวสอบถามดาวเตะวัย 23 ปีว่า หากต้องเลือกระหว่างการ retire และการเซ็นสัญญาไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาจะเลือกอะไร ด้วยความสัตย์จริงเลยนะ แม้แต่ในตอนนี้ผมก็ขอเลือกแขวนสตั๊ดไปเลย อาร์โนตอบ ผมไม่สามารถไปลงเล่นในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จริงๆ เมื่อนักข่าวสอบถามต่อไปอีกว่าเขาอยากจะลงเล่นในเกมใดมากกว่ากัน ระหว่างเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันหรือเกมแดงเดือดที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาร์โนก็ตอบกลับมาว่า บางทีเกมกับแมนยูน่าจะเป็นเกมที่ใหญ่กว่าในด้านประวัติศาสตร์นะ ผมคงต้องเลือกเป็นเกมกับแมนยูมันจะมีผู้คนที่รอชมเกมมากกว่า แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ